มาดูการตั้งค่า Mac ห้า ดี นะครับ Mac ห้า ดี SHIMAX นะครับ ไฟเลี้ยง เจ็ดแปด นะครับผม Output เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ Input สี่ห้าหก นะครับ ถ้าเป็น Type K Type K ก็จะเป็น สี่ห้า นะครับ วิธีกดตัวนี้นะครับ ให้เรากดเมนูค้างไว้เลยนะครับ สามวินะครับ เขาจะขึ้นโหมดขึ้นมานะครับ โหมดเลือกได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ห้า นะครับ โหมดหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันล็อกนะครับ ล็อกปุ่มกดนะครับ ถ้าเราต้องการกดก็กด Enter เข้าไปนี่ ตอนนี้เรา off อยู่นะครับ นี่ ล็อกปุ่มกด มาดูโหมดสองนะครับ โหมดสองเนี่ยก็จะเป็นโหมดของการตั้ง Input นะครับ ตัวนี้จะเป็น Type K นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเลือกก็กด Enter เข้าไป นี่ฮะ เลือกได้ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็น Type K เป็น พี ที ร้อยนะครับ องศา C นะครับผม แล้วก็ทศนิยมนะครับ ตั้งได้ หมดโหมดสองละไปโหมดสามนะครับ โหมดสอง โหมดสามเนี่ยก็จะเป็นการตั้งระบบ พี ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็น P นะครับ ลูกค้าดูในตารางนะ ถ้าเราไม่ต้องการตั้ง พี ไอ ดี ก็ปรับให้เป็น off ได้ นี่เป็น off นะครับ เขาก็จะเป็น on off นะครับ อันนี้ผมตั้งให้เป็นสามเหมือนเดิมนะครับ ตามค่าโรงงาน อันนี้ก็จะเป็น พี ไอ ดี ก็จะไล่ไปนะครับ เขาก็จะเข้าไปโหมดที่ C ไม่มีนะครับ ไปโหมดที่ห้านะครับ โหมดที่ห้าก็จะเป็นในกลุ่มของ Alarm นะครับ เราก็ถ้าต้องการตั้ง Alarm High Alarm Low ก็ไปดูที่ตารางได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น None ไว้ก่อนนะครับผม เรายังไม่ได้เลือก ออกหน้าหลักกดเมนูค้างนะครับผม กดเมนูค้างนะครับ ถ้าต้องการเลือก Set Point ก็กดไปได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ Output ทำงาน Output เป็น สี่ยี่สิบ นะครับ เครื่องนี้นะครับ โอเคครับ